รอกันไว้ดูกันนะ มีข่าวลือว่า iPhone 18 Pro จะมาพร้อมระบบควบคุมรูรับแสงที่แปลกใหม่ แต่รู้ไหมว่ามันเป็นอะไรบ้าง กล้อง DSLR ที่เราเคยเห็นใช้กันในตลาดถ่ายรูปมันมีระบบควบคุมรูรับแสงที่แปลกๆ และเป็นที่รู้จักกันว่ามันช่วยให้ถ่ายภาพได้สวยงามยิ่งขึ้น แต่เคยคิดว่ามันจะมาถึงกับ iPhone หรือเปล่า วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวลือนี้และเปิดเผยว่ามันเป็นอะไรบ้าง ข่าวลือจาก Digital Chat Station ที่มาจากจีน เผยว่า Apple กำลังพัฒนาระบบควบคุมรูรับแสงที่แปลกใหม่สำหรับ iPhone 18 Pro ซึ่งจะคล้ายกับกล้อง DSLR แต่ในรูปแบบที่เหมาะสมกับมือถือมันจะช่วยให้ผู้ใช้สามารถปรับรูรับแสงของเลนส์ได้เอง และเป็นครั้งแรกที่ iPhone มีฟีเจอร์นี้ กล้องหลังหลักของ iPhone 18 Pro ที่มีความละเอียด สี่สิบแปด เอ็ม พี จะมาพร้อมกับรูรับแสงที่ปรับได้ ซึ่งจะช่วยให้แสงเข้ามาได้มากขึ้นในสภาพแสงน้อย และช่องรับแสงก็จะสามารถปรับเป็นแคบลงได้เพื่อฉากที่สว่างขึ้น และระยะชัดลึกที่ลึกขึ้นกล้องหลักบน iPhone สิบห้า Pro สิบหก Pro และ สิบเจ็ด Pro มีรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่ง เจ็ดสิบแปด ซึ่งเป็นกว้างที่สุดอย่างถาวรแต่กับ iPhone 18 Pro จะมีระบบควบคุมรูรับแสงที่ปรับได้ช่วยให้ผู้ใช้สามารถปรับรูรับแสงได้เองเหมือนกล้อง DSLR ทำให้ควบคุมระยะชัดลึกได้ดียิ่งขึ้น และโฟกัสวัตถุก็จะคมชัดยิ่งขึ้น หรือก็สามารถเบลอฉากหากหลังได้อย่างเรียบง่ายและเรียบร้อยยิ่งขึ้น แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีข่าวลือเกี่ยวกับระบบควบคุมรูรับแสงนี้ นักวิเคราะห์ เอ็ม ไอ เอ็น จี ซี เอช ไอ คู เคยบอกไว้ว่า Apple กำลังพัฒนาฟีเจอร์นี้ให้กับ iPhone 18 Pro ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ข่าวลือนี้มีความเป็นจริงมากขึ้น แล้วคุณคิดยังไงกับข่าวลือนี้ คิดว่ามันจะเป็นความจริงหรือเปล่า มีความคิดเห็นอะไรไหมว่าการเพิ่มระบบควบคุมรูรับแสงนี้จะมีผลต่อการถ่ายภาพบน iPhone อย่างไร มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในการค้นพบของ Apple นี้ด้วยกัน